นวิธีตั้มเจลตำ้มขปุ้นเนาะวิธีใส่ขปุ้นใส่เจลเนาะเหมือนเห็ดเองกินเองเลยมือน,นี้นะซื้อขปุ้นมาตำกิน ปุ่นอีข้าวดีเนาะมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันอีกนี่เขาวิทีตำแนวคนหิข้ากันเนาะ เรื่องยุ่กองนี่นคือว่าข่าวเนาะแต่ความจริงยุ่นอกหันแดนงเนาะคือสิเผ็ดไรเน,นี่ยเนาะมาพบกันอีกเนาะเมื่อนี้ ขอบปุนตังกุะเนี่ยมาอนุญาตสิมือเลยขอบปุนเอาไม่ถูกเก็บนี่ยากเลยเอาฮะลองมาเด็กกวอนุญาตนะพักสลัดอืมเสร็จทำเองกินเองเด้ออืม อยู่ห้องพักห้องเเทลจักตู้น่ะบ่มีเปียกยังมาเลยเฮ็ดส้มกินเฮ็ดคลิปลงเล่นเนอะมาเลยอืมจับปอมครับเนี่ย mưa con cứ sĩ ăn mà ở có ớt ấu nắp mình này kín mhm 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 Bơm mhm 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 เดิ่ไงโะงงานนั้นงคาดอันนี้อืมเพ็ดเพ,เพ็ดมามาเด้อเป็นคือแซบอ่ะคือสิบพอสำเน,นียากต้กงคือเสียกินเด้เอา chấm hết ok